ทุกวันนี้ Smart City เนี่ยเป็นแนวคิดที่แพร่หลายกันอย่างทั่วโลกนะครับ แล้วก็มีหลายเมืองทั่วโลกเนี่ยได้นำไปใช้แล้ว แต่ว่าตัวแนวคิดดังกล่าวเนี่ยมันจะถูกนำมาใช้ในประเทศไทยได้ยังไงบ้าง และจะนำประโยชน์อะไรมาให้เราได้บ้าง วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากทางคุณแพรพันธุมวนิช Senior Executive Vice President จากทาง Esri Thailand มาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ สวัสดีครับคุณแพร
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็ทางผมติดตามอยากจะพูดคุยกับทาง Esri Thailand มานานแล้วครับ ตั้งแต่ตัวงานสัมมนาปีที่แล้วนะครับที่จัดมาประสบความสำเร็จมาก
อาใช่ค่ะ อืม
แล้วก็ได้เห็นถึงแนวคิดเรื่องของตัวเทคโนโลยี gis ชั้นนำของทาง Esri Thailand อย่าง ArcGIS ที่อยู่ในไทยมากว่า สามสิบ ปีแล้ว
ค่ะ
ครับผมก็อยากวันนี้ครับเลยอยากจะมาชวนคุยในเรื่องของ Smart City ครับว่าตัวเทคโนโลยีตัว gis เนี่ยมันจะมาทำอะไรกับเรื่องของ Smart City ในไทยได้บ้างแต่ก่อนอื่นเลยครับผมเดี๋ยวขอรบกวนคุณแพรครับช่วยเล่ามุมมองคุณแพรหน่อยครับว่านิยามเรื่องของ
อ๋อ ยินดีเลยค่ะ อืม
Smart City ในมุมของคุณแพรเนี่ยเป็นยังไงครับ
คือคำว่า Smart City ในมุมมองของแพรเนี่ยก็ตรงตัวเลยนะคะ Smart City คือเมืองอัจฉริยะนะคะ
ครับ
แต่ว่าจะเป็นเมืองอัจฉริยะได้ยังไงเนี่ยมันต้องมีการเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้เมืองเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็พอมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยมันดีขึ้นด้วยนะคะ
อืมครับ
แพรก็เลยมุมมองว่าเอ้ยจริงๆอะ Smart City อะมันก็ต้องมีเทคโนโลยีด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ซึ่ง Smart City เนี่ยครับผมตัวประโยชน์ที่มันจะทำให้พวกเราได้เนี่ยนอกจากเรื่องของคุณภาพชีวิตแล้วมันมีแง่มุมอื่นอีกไหมฮะ
อืม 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 จริงๆมีหลายแง่แง่มุมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลอดภัยนะคะแล้วก็ Smart City เนี่ยมันต้องมีความยั่งยืนด้วย
ครับ ครับ
หรือว่า Sustainable ด้วยนะคะเพราะว่ามัน
อืม ครับผม
Smart City เมืองมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาต่างๆ หรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันมีเกิดขึ้นตลอด
ครับ
เราก็เลยต้องทำให้ Smart City เนี่ยมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่คงอยู่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ยั่งยืนด้วยค่ะ
ครับฟังจากนิยามของคุณแพรแล้วเนี่ยครับเหมือน Smart City เนี่ยจะมีหัวใจสำคัญคือต้องมีเทคโนโลยีอยู่เบื้องหลังคราวนี้ครับ Esri เนี่ยในฐานะของผู้นำทางด้านเทคโนโลยีโซลูชันระบบ gis เนี่ยครับมีมุมมองยังไงเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ใน Smart City บ้างครับ
เอ่อแพรมองว่า gis เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญนะคะแล้วก็เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการที่จะทำให้มาเป็น
ครับ
Smart City นะคะ
ครับ
เพราะว่าจุดเด่นของ gis เนี่ยคือการบูรณาการข้อมูลทั้งหลายเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบระบบเดียว
ครับ ครับ
คือจริงๆเนี่ยระบบต่างเอ่อเวลาคนเนี่ยมองถึง Smart City ก่อนละกัน
ครับ
Smart City เนี่ยคนชอบคิดถึงเทคโนโลยีว่ามันเป็นพวกเซ็นเซอร์
อาใช่ครับ
พวก alert อะไรต่างๆหรือเป็นพวกอุปกรณ์
ครับ
ไอ โอ ทีนะคะ
ครับ
แต่ว่าพวกนี้มันเป็นข้อมูลที่กระจัดกระจายอยู่นะคะมันควรจะมีระบบระบบหนึ่งที่บูรณาการข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเข้ามา
ครับ
แล้วมันไม่ใช่แค่เฉพาะข้อมูลเซ็นเซอร์กับไอ
ครับ
โอ ที ต่างๆด้วยนะคะ มันควรจะมีข้อมูลของเมืองเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็น asset ของเมืองนะคะ
ครับ
ข้อมูลที่เมืองมีอยู่เช่นพวกประชากรต่างๆ
ครับ
ข้อมูลสถานที่สำคัญ พวกนี้มันช่วยมากในการที่ว่าเอามาให้ผู้บริหารดูว่าเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆ หรือปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ มันเขาสามารถที่จะช่วยวางแผนวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ติดตามสถานการณ์ผ่านระบบ gis ได้เลย
อื
ค่ะอืม
ครับผมและนอกเหนือจากข้อมูลที่เมืองเตรียมมาเองเนี่ยก็ยังจะมีข้อมูลจากภาคประชาชนภาคเอกชนที่จะ
อืม
feedback เข้ามาได้อย่างเช่นการร้องเรียนแก้ไขปัญหาจุดต่างๆการแจ้งอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ก็จะช่วยให้ข้อมูลของเมืองเนี่ยมันมีชีวิตขึ้นมาได้
อืม อืม ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับ
คือจริงๆมองว่าเมืองต่างๆเนี่ยค่ะควรจะมีการทำ two way communication นะคะก็คือเอาความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเมืองด้วยนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเหตุต่างๆ
อืมครับ ครับ
หรือว่า feedback ว่าเอ้ยการทำโครงการโครงการแต่ละอันเนี่ยมันเป็นยังไง มันดีหรือมันไม่ดี มันตอบโจทย์เขาหรือเปล่า ห
ครับ
รือว่ามันมีตรงไหนที่ต้องพัฒนาปรับปรุงเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
อืมครับซึ่งตรงนี้มันก็จะกลายเป็น
อืม
feedback loop อะเนาะครับว่าพอเมืองมีตัวแพลตฟอร์มกลางขึ้นมาประชาชนเอกชนเข้ามา
อืม
feedback ข้อมูล
อืม
ทางเมืองก็จะได้รับโจทย์ใหม่ๆแล้วก็เอามาวางแผนเอามาทำปฏิบัติตามเอามาพัฒนาโครงการต่อยอดต่างๆ
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้เมือง smart ขึ้นด้วยค่ะ
อ่ะครับคราวนี้ผมว่าเราน่าจะพอเห็นภาพของ Smart City กันชัดเจนขึ้นแล้วครับเพียงแต่ว่าอยากจะให้เห็นชัดกันกว่านี้อีกนิดหนึ่งครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอย่างในโลกเราเนี่ยครับมันพอจะมีเมืองไหนที่เขาทำ Smart City ขึ้นมาสำเร็จแล้วพอจะเป็นตัวอย่างที่คุณแพรเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
เอ่อ Smart City ทั่วโลกเนี่ยจริงๆมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะแต่ว่าแพรยกตัวอย่างอันที่ G- เอา gis ไปใช้งานละกันค่ะเอ่ออย่างประเทศใกล้ใกล้บ้านเราก็คือสิงคโปร์นะคะ
ครับ อืมครับ
สิงคโปร์เนี่ยเอา gis ไปช่วยในการวางผังเมืองของเขาเพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นเมืองที่ประเทศที่พื้นที่ขนาดเล็กแต่มีประชากรมากแล้วเขาก็อยากจะเน้นทางด้านพื้นที่สีเขียวด้วยนะคะเขาก็เลยเอาตัว
ครับ อืม ครับ
gis เนี่ยค่ะไปช่วยวางแผนว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าอยากจะขยายเมืองควรจะขยายไปทางด้านไหน
ครับ
แล้วก็ไปดูด้วยว่าการก่อสร้างเนี่ยควรจะมีพื้นที่สีเขียวเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเขาต้องการที่จะ
ครับ
maintain พื้นที่สีเขียวของเขาให้ได้มากที่สุดนะคะอันนี้ก็คือเป็นเมืองแรก
อืม อืมครับอันนี้ผมว่าโจทย์เขาก็ค่อนข้างตรงอะนะครับว่าเมืองเล็กประชากรเยอะก็เลยต้องจัดสรรพื้นที่ในเมืองเนี่ยให้มันใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
แบ่งโซนให้มันชัดเจนว่าโซนนี้พื้นที่ทำงานโซนนี้พื้นที่ท่องเที่ยวโซนนี้อยู่อาศัยโซนนี้อุตสาหกรรมโซนนี้ท่าเรือ
อืม ใช่
นะครับผมแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่คุณแพรตอบมาเมื่อกี้แล้วน่าสนใจมากคือเรื่องของพื้นที่สีเขียว
อืม อืม
ครับผมก็อันนี้สิงคโปร์ถ้าใครเคยไปผมว่าก็น่าจะเคยเห็นกันนะครับว่าแบบเขามีการปลูกต้นไม้กันบนอาคารปลูกกันตามถนนอะไรอย่างเงี้ยที่ค่อนข้างกระจัดกระจายทั่วเมืองเลยทำให้เมืองเขามันดูน่าอยู่ครับแต่คราวนี้เนี่ยครับพอพูดถึงเรื่องของการปลูกต้นไม้เรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยผมอยากจะชวนคุณแพรคุยต่อนิดนึงครับว่าในแง่ของ
อาใช่ ใช่ค่ะ
Smart City ที่ทำขึ้นมาเพื่อเรื่องของ อี เอส จี หรือว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับมีเมืองไหนที่เขาโฟกัสเรื่องนี้เป็นพิเศษไหมครับ
อืม ค่ะก็แพรขอยกตัวอย่างในเมืองที่ยุโรปละกันค่ะที่เอามาตอบโจทย์ทางด้าน
ครับ
อี เอส จี นะคะ
ครับ
ที่สาธารณรัฐเช็กเนี่ยกรุงปรากนะคะ
ครับ
เป็นเมืองหลวงของเขาเขามีปัญหาว่าอุณหภูมิโลกเนี่ยมันสูงขึ้นทุกวันทุกวันนะคะแล้วมันก็คือประชาชนเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยอุณหภูมิมันสูงเกินไปละ
อืม ครับ
เมืองเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยแล้วเราเราจะทำยังไงที่จะลดอุณหภูมิตรงนี้เขาก็เลยเอาตัว
ครับ
gis เนี่ยค่ะมาช่วยโดยที่ gis เนี่ยเขารวมเอาข้อมูลทั้งภาพถ่ายทางอากาศจุด hotspot ต่างๆว่าเอ้ยมันร้อนอยู่ตรงไหนนะซึ่งจริงๆมันมีหลายที่มากๆเขาก็เลยเอาข้อมูลประชากรเนี่ยมาซ้อนทับเพื่อดูว่าเอ้ยถ้าจะแก้ปัญหาเนี่ยมันควรจะแก้ปัญหาที่จุด hotspot ตรงไหนที่มีเอฟเฟกต์กับประชากรเยอะมากที่สุดพอเลือกพื้นที่ได้เสร็จปั๊บค่ะเขาก็เอาข้อมูลพวก ข้อกำหนดการก่อสร้างต่างๆเนี่ยมาดูเพิ่มว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้หรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้สร้างสวนสาธารณะนะคะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกบอกว่าพวกถนนอะไรต่างๆเนี่ยเขาสร้างเป็นรางน้ำเล็กๆเนี่ย
ครับ
ให้ให้น้ำไหลผ่านไปได้ไหมแล้วมันจะได้ช่วยลดอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ
อืม
พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาก็ทำขึ้นมานะคะแล้วก็สามารถลดอุณหภูมิได้จริงๆในเมืองปราก
ครับ
นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ทำอย่างเดียวเขาเอาข้อมูลเนี่ย Public ไปให้ประชาชนรู้ด้วยเขาจัดเป็นเหมือนกับว่าเป็นพื้นที่ที่คนสามารถเข้าไปดูได้ว่าเมืองเนี่ยทำอะไรได้บ้าง
อืม ครับ
แล้วเขาก็ให้ประชาชนเนี่ย feedback ของเขาได้ด้วยว่าทำไปแล้วแล้วมันโอเคหรือมันไม่โอเคค่ะ
อืมครับผมโอ้ฟังแล้วแนวคิดเขาน่าสนใจมากเลยนะครับฟังแล้วรู้สึกว่าอยากให้กรุงเทพทำบ้างเลยจะได้หายร้อน
อืม
<chuckles>
ค่ะ
ครับผมแต่อีกอันหนึ่งที่คุณแพรตอบมาเมื่อกี้แล้วผมรู้สึกว่าน่าสนใจคือเรื่องของการที่เมืองเขาเอาตัวข้อมูลของ
อืม อืม
Smart City เนี่ยมาเปิดเป็น Open Data แล้วก็กลายเป็นแพลตฟอร์มที่มันกลายเป็นช่องทางสื่อสารระหว่างเมืองกับประชาชนคู่กันไปด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมซึ่งตรงนี้เออฟังดูแล้วรู้สึกว่าน่าจะได้ประโยชน์กันมากจริงๆ
อืม
ครับผมคราวนี้ครับผมอยากจะถามคุณแพรถึงอีกเรื่องหนึ่งครับว่าเวลาเราพูดถึงเรื่อง Smart City เนี่ยมันมักจะมี keyword อีกคำหนึ่งที่ถูกพูดถึงคู่กันไปด้วยนั่นคือเรื่องของ
อืม
Digital Twin
อาค่ะ
ครับคราวนี้ครับมันมีเมืองไหนในโลกไหมครับที่เขาทำ
อืม
Smart City โดยเอาแนวคิดของ Digital Twin เนี่ยเข้ามาใช้
อ๋อมีค่ะเอ่อที่บอสตันละกันค่ะจริงๆบอสตันเนี่ยเอาดิจิทัลเอา
ครับ
gis มาสร้าง Digital Twin ขึ้นมานะคะกลายเป็น
ครับ
Living Digital Twin เลยแพรใช้คำว่า
อืม
Living Digital Twin เพราะว่ามันเป็นเมืองที่เป็นโลกเสมือนที่มีชีวิตขึ้นมาเลยอะค่ะเพราะว่าข้อมูลเนี่ยเขาเอาข้อมูลเซ็นเซอร์อะไรต่างๆ
อืมครับ
integrate เข้ามาหมดโลกจริงเป็นยังไงมีอะไรเกิดขึ้นโลกเสมือนก็มีข้อมูลพวกนั้นอะขึ้นมาเลยทันทีนะคะแล้วเขาก็เอาข้อมูลพวกนี้ค่ะเอาไปวางแผนนโยบายต่างๆของเขานะคะรวมถึงทำเป็น
ครับ อืมครับ ครับ
Data Hub นะคะที่แชร์ข้อมูลไปให้ทางภาคเอกชนเข้ามาใช้งานได้ด้วยหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาติดตามนโยบายต่างๆที่เขาทำได้ด้วย
ครับ ครับผม
ค่ะ
อย่างนี้มันเหมือนกับ
อืม
Digital Twin ของที่เขาทำในพวกโรงงานไหมครับว่าเขาทำขึ้นมาเป็นแบบแผนที่สามมิติเห็นหมดเลยว่ามีเครื่องจักรอะไรวางอยู่ตรงไหนแต่ถ้าเป็นเมืองเนี่ยก็จะเห็นเลยไหมครับว่าแบบมีตึกอะไรต้นไม้อะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม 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 ใช่ค่ะจริงๆมันทำมาเป็นเมืองสามมิติที่เหมือนกับโลกจริงเลยค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจง่ายพอเข้ามาดูเนี่ยมันก็ดูเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นตึกอะไรยังไงแล้วมีนโยบายอะไรที่ตอบโจทย์ตรงส่วนของพื้นที่พื้นที่นั้นบ้าง
ครับ อืม ครับ ครับ อืมครับฟังแล้วแผนที่สามมิติเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์หลายแง่มุมเลยนะครับอย่างเช่นเรื่องของการวางผังเมืองเนี้ยเราวางผังเมืองเป็นสามมิติได้วางพวกทางด่วนพวกอะไรให้เป็น
ค่ะอืม อืม อืม อืม
match กับความสูงของอาคารรอบๆได้แล้วอย่างนี้มันทำ
ใช่ค่ะ
simulation ได้ด้วยไหมครับ
อ๋อทำได้ค่ะจริงๆพอมันมีเมืองที่เป็นจำลองขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะมันสามารถที่จะจำลองสถานการณ์ขึ้นมาได้ด้วยเช่นบอกบอกว่ามีตึกสูงขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับพื้นที่โดยรอบมั่ง
ครับ อ๋อพวกเงาพวกลมอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับ
ถูกต้องค่ะแพรยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเอ่อทางบอสตันเนี่ยเขาบอกบอกว่าเขามี
ครับผม
Boston Common ซึ่งเป็นสวนสาธารณะ อันใหญ่ของเขาเลยที่เขาต้องการที่จะปกป้องเพราะมันเป็นตัวที่เป็นพื้นที่สำคัญของเขาเป็นแลนด์มาร์คของเขา
ครับ ครับ
เขามองว่าเอ้ยแล้วถ้าเขาจะสร้างตึกสูงขึ้นมาเนี่ยมันจะสร้างยังไงแบบมันจะมีผลกระทบอะไรหรือเปล่า
อื ม
เขาเอาเอ่อเมืองเสมือนหรือว่า digital twin เนี่ยค่ะมาจำลองขึ้นมาว่าพอสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยเงาของแต่ละมันตกกระทบไปที่สวนอะ
ครับ
มันเป็นแสงแดดมันเพียงพอกับสวนหรือเปล่า
โอ้โฮครับ
อ่านะคะความสูงมันควรจะเป็นสูงแค่ไหนสูงมากเกินไปก็ไม่ดีเพราะว่ากลายเป็นว่าสวนไม่ได้แสงอาทิตย์เลยอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ครับ ครับ โอ้ครับผม
อันนี้ก็คือทำให้เห็นภาพเลยว่าพอมันเป็นสามมิติเนี่ยมันเห็นแล้วก็ทำตัวจำลองได้ด้วย
ครับผมเออฟังแล้วน่าสนใจนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเคยไปยุโรปอาจจะเห็นว่าเขาซีเรียสกับเรื่องการวางผังเมืองแล้วก็การจัดการเรื่องทิวทัศน์ของเมืองมาก
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งแผนที่ลักษณะนี้น่าจะช่วยได้ ซึ่งอย่างในบ้านเราเองเนี่ยที่เป็น
อืม
ประเทศท่องเที่ยวมุมนี้ก็น่าจะสำคัญไม่น้อยเลย
ถูกต้องเลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบของคุณแพรมากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมได้เห็นภาพตัวอย่างของ
ค่ะ
Smart City หลายที่ในเมืองแล้วก็โจทย์หลายๆแบบมากเลย คราวนี้ครับอยากจะมาลองชวนถามดูครับว่าเราถ้าเกิดในมุมของประเทศไทยเนี่ยครับเราจะสามารถนำ
อืม
Smart City เนี่ยนำแนวคิดเนี้มา apply กับเมืองต่างๆของเราหรือว่าจังหวัดต่างๆของเราได้ยังไงบ้างครับ
อืม เอ่อได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะจริงๆแล้วพอเป็นทาง Smart City เนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับ character ของแต่ละเมืองด้วยนะคะว่าเขาต้องการที่จะเอาไปแก้ปัญหาหรือว่าทำเรื่องอะไรบ้างนะคะ
ครับ อืมครับ
อย่างเมืองไทยเนี่ยเอ่อทาง esri เองเนี่ยก็มีความร่วมมือกับ ดีป้า นะคะซึ่งเป็นองค์กรภาครัฐนะคะที่ส่งเสริมทางด้าน
ครับผม ครับ
Smart City นะคะ
ครับ
ดีป้า เองเนี่ยเขามองว่าสิ่งที่สำคัญของ Smart City ในเมืองไทยเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีเรื่อง City Data Platform ขึ้นมานะคะซึ่งมันก็ตรงกับเทคโนโลยี
อืมครับ
gis ที่เป็นจุดเด่นของ gis ขึ้นมานะคะในการบูรณาการข้อมูลขึ้นมานะคะเราก็เลยมีการร่วมมือกับ
ครับ ครับ
ดีป้า ค่ะขึ้นมาทำโซลูชันที่ชื่อว่า
อืม
จี โอ ซี ดี พี นะคะหรือว่า Geo City Data Platform นั่นเองนะคะ
ครับผม ครับ
ตัวนี้จะเป็นการรวบรวมบูรณาการข้อมูลในเมืองเข้ามานะคะแล้วก็ไปช่วยใน operation ต่างๆนะคะในแต่ละเมืองจริงๆมีการ implement ไปได้หลายเมืองแล้วอะค่ะไม่ว่าจะเป็นที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะคะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังก่อนดีกว่าว่าเขาไปทำอะไรได้บ้างเพราะว่าเมืองนี้เอาไปทำอย่างเต็มรูปแบบเลยนะคะเขาเอาไปทำเรื่องข้อมูล
อืมครับ ครับ อาครับผม ครับ
ร้องเรียนแจ้งเหตุนะคะ
ครับ
พวกนี้เนี่ยคือเขาไม่ได้แค่รวบรวมข้อมูลมาแล้วก็ไปแก้ไขปัญหาอย่างเดียวแต่เขาเก็บข้อมูลแล้วก็เอามาวิเคราะห์ต่อด้วยว่าพื้นที่ไหนที่มีปัญหาพวกนี้บ่อยๆซ้ำๆเพื่อที่เขาจะได้เข้าไปดูแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ที่
ครับ
root cause
อา
ได้ตรงจุดแล้วก็ทำให้ปัญหานั้นมันหายไป
ครับ ครับ
นะคะอีกอันที่นครศรีธรรมราชทำเนี่ยค่ะก็คือทำเรื่องของผู้เปราะบางนะคะกลุ่มผู้เปราะบางคือจริงๆแล้วที่เมืองนั้นน่ะเขามีข้อมูลของผู้เปราะบางอยู่แล้วแหละว่าผู้ป่วยผู้พิการผู้สูงอายุเขาอยู่ตรงไหนบ้างเขาก็เอามาแมปเข้าไปในระบบของ
ครับ ครับ อืม
gis นะคะแล้วเขาก็มาดูว่า
ครับ
facility ทางด้านสาธารณสุขเนี่ยเขาพอเพียงพอหรือเปล่านะคะคนพวกนี้สามารถเข้าถึงได้ไหมนะคะส่วนคนที่ไม่เข้าถึงเนี่ยเขาจะทำยังไงให้เขาเข้าถึงได้จะมีรถที่
ครับ ครับ
เป็นเคลื่อนที่ไปไหมหรือว่าจะไปขยายพื้นที่ต่อว่าต้องมีระบบสาธารณสุขเพิ่มเติมนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เขาก็ไปทำเหมือนกัน อีกอันนึงที่เขาทำก็คือพวกระบบเซ็นเซอร์หรือ ซี ซี ที วี ต่างๆค่ะ
ครับ
เขาเอาข้อมูลพวกนี้ integrate เข้ามาอยู่ในระบบ gis เพื่อที่จะมอนิเตอร์เมืองนะคะเกิดเหตุการณ์อะไรเปิดกล้อง
ครับ
ซี ซี ที วี ดูได้เลยนะคะหรือว่าแม้กระทั่งเซ็นเซอร์ที่เขาไปติดอยู่ในพวกเพื่อวัดพวกระดับน้ำเพื่อทำวางแผนป้องกันน้ำท่วมนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือพวกเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยเอาไปทำนะคะแพรยกตัวอย่างแค่ตัวเดียวจริงๆก็คือทำไปหลายเมืองด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองหัวหินนะคะ
ครับ
เทศบาลเมืองนครปฐมนะคะหรือว่าเทศบาลตำบลแพรกษาก็ได้เอาไปทำแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ยังมีเมืองอื่นๆอีกค่ะ
โอ้ครับผมฟังแล้วอันเนี้ยน่าสนใจมากเลยเพราะว่าแค่เมืองเดียวอย่างนครศรีธรรมราชเนี่ยก็มีโจทย์ที่ดูแบบว่าเมืองอื่นน่ะน่าจะเอาไปทำตามแล้วได้ประโยชน์มากมายโดยเฉพาะอย่างเช่นเรื่องของการดูแลกลุ่มผู้ป่วยเปราะบางอะเนาะครับผมอันเนี้ยผมว่าน่าจะสำคัญกันทั้งประเทศเลยแหละเพราะอย่างในกรุงเทพเองก็มีโจทย์เรื่องนี้หรือต่างจังหวัดเองก็มีโจทย์เรื่องนี้เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ผมฟังคำตอบเมื่อกี้แล้วสนใจมากๆเลยคือเรื่องของการที่เราบูรณาการข้อมูลในหลายๆแบบเข้ามาอยู่ใน
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม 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 ค่ะ
Smart City เพราะอย่างเมื่อก่อนนะครับถ้าเราพูดถึงพวกระบบที่มันเกี่ยวกับแผนที่อะเนาะครับเขามักจะทำแยกตัวกันอย่างเช่นเรื่องน้ำก็เรื่องนึงจราจรก็เรื่องนึงสุขภาพสาธารณสุขก็เรื่องนึงแต่ฟังแล้ว
อืม อืม ใช่ค่ะ อืม
Smart City เนี่ยพอมันเอาข้อมูลพวกนี้มาอยู่รวมกันที่แพลตฟอร์มเดียวกันแล้วเนี่ย
อืม
มันไปต่อยอดอะไรได้อีกเยอะแยะเลย
ถูกต้องค่ะ
นะครับผม
คือมันไม่สามารถดูข้อมูลข้อมูลเดียวได้เพราะว่าสมมุติว่าบอกว่าเอ้ยมันดูเรื่องน้ำเรื่องเดียวมันมันไม่ได้มีข้อมูลว่าอ้าวแล้ว
ครับ ครับ
facility อื่นๆมันคืออะไร แล้วมีอะไรที่มันจะมาช่วยตอบโจทย์หรือช่วยแก้ปัญหาทางด้านเรื่องน้ำได้บ้าง
ครับ
มันก็เลยต้องมีระบบที่มาบูรณาการเนี่ยแหละค่ะมาช่วย
อืมครับผมและในทางกลับกันเองเนี่ยก็เรื่องของข้อมูลพวกเนี้ยก็มันก็จะอยู่ที่ว่าแต่ละเมืองอะเนาะครับว่าจะมีโจทย์ยังไงบางเมืองอาจจะเป็นเมืองท่องเที่ยวบางเมืองอาจจะเป็นเมืองนิคมอุตสาหกรรมบางเมืองอาจจะเป็นเมืองเกษตรกรรม
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ อืม อืม
เราก็ต้องมีการวางโจทย์ Smart City ที่มันแตกต่างกันไปในแต่ละเมืองมีการเก็บข้อมูลที่แตกต่างกัน
ถูกต้องเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมซึ่งโจทย์ตรงเนี้ยเรื่องของการที่จะตีโจทย์ขึ้นมาเนี่ยทาง
อืม
esri เองก็พอจะช่วยทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้าไปช่วยดูช่วยสำรวจช่วยวางแผนได้บ้างอยู่เหมือนกันเนาะครับ
ใช่ค่ะก็คือจริงๆ esri เองก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านแผนที่ทางด้านระบบ gis นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็ยินดีที่ว่าใครมีปัญหาเรื่องอะไรหรือจะให้เราไปปรึกษาให้คำปรึกษาเนี่ยเราก็พร้อม
ครับ อืมครับซึ่งทาง
ค่ะ
esri ก็ก็ทำตรงนี้มาในไทยน่าจะสักสามสิบปีได้แล้วไหมครับ
อืม ใช่ค่ะสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ครับผมอ่าครับจากที่คุณแพรเล่าเมื่อกี้ครับผมว่าเราเห็นภาพกันแล้วว่า Smart City ในไทยอะสถานะปัจจุบันมันเป็นยังไงคราวนี้ครับอยากจะลองถามถึงอนาคตครับว่า
อืม อืม
Smart City ในไทยเนี่ยมันยังมุ่งไปในทิศทางไหนสามารถต่อยอดยังไงหรือว่าเอาเทคโนโลยีอะไรเข้ามา
อืม
ผสานรวมได้อีกบ้างครับ
จริงๆ ตอนนี้สิ่งที่บริษัทดูอะค่ะคือการตอบโจทย์เรื่อง sustainability นะคะก็คือตัว
อาครับ
อี เอส จี นั่นเองนะคะ
ครับ
อี เอส จี environment เนี่ยจริงๆเราก็มีทำอยู่บางส่วนแล้วนะคะอย่างตัวอย่างที่แพรบอกไปของนครศรีธรรมราชเนี่ยเขาก็เอาไปบริหารจัดการทางด้านพื้นที่สีเขียวนะคะหรือว่าจริงๆเขาทำเพิ่มด้วยคือเรื่องการจัดบริหารจัดการเรื่องการเก็บขยะ
ครับ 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 ครับ
นะคะว่าจะวางรูทยังไงให้เหมาะสมนะคะอันนี้อันนึงอีกอันนึงคือ
อืมครับ
S social นะคะ social ก็คือทางด้านผู้ป่วยเปราะบางเนี่ยเขาก็ไปทำเพราะว่าทำให้ความเป็นอยู่ของ
ครับ ครับ
คนเนี่ยมันดียิ่งขึ้นยกระดับของคุณภาพของคนนะคะ
ครับ
ส่วนสุดท้ายคือ governance นะคะ governance คือความโปร่งใสนะคะ
ครับ
ตัวนครศรีธรรมราชเองเนี่ยเขาก็มีการเปิดทำเรื่อง Open Data ขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดพวกข้อมูลต่างๆเนี่ยให้ประชาชนดูด้วยค่ะ
อืมครับ อาครับผมฟังแล้วเหมือนโจทย์เรื่อง
ค่ะ อืม
อี เอส จี เนี่ยมันเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับอีกหลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยเลยนะครับเพราะอย่างตัว
อืม ใช่ค่ะ
E เนี่ยเนาะก็เราก็มีเรื่องของอากาศเรื่องของน้ำเรื่องของขยะฟังแล้วรู้สึกดีใจแทนคนนครศรีธรรมราชเลยมีเรื่องจัดการเรื่องขยะกันเป็นจริงจังแล้ว
อืม อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมหรือเรื่องตัว S เนี่ยเรื่องของสังคมเนี่ยผมว่าเรามีอีกหลายประเด็นมากมายเลยที่จะต้องจัดการส่วนตัว G เองเนี่ยผมคิดว่าการที่เราจะเปิด Open Data ของเมืองเนี่ยมันน่าจะช่วยให้ภาคเอกชนภาคประชาชนหรือว่ากลุ่มคนที่เขาอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมเนี่ยมีข้อมูลเข้าไปทำโครงการพวกนี้ให้มันมีประสิทธิภาพแม่นยำตรงจุดมากขึ้นได้
อืม อืม ถูกต้องเลยค่ะ
ครับผม
จริงๆมีอีกประเด็นหนึ่งทางด้านเทคโนโลยีที่ทาง esri เนี่ยเขาก็มองไปเหมือนกันนะคะก็คือทางด้านของ
อืมครับ
Advanced Analytics ค่ะ คือเรามองว่าข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่ใช่ข้อมูลที่พอได้มาถึงเสร็จแล้วมันจบไป
อืมครับ ครับ
แต่เราต้องการที่จะเอาข้อมูลทั้ง history ทั้งหมดเนี่ยเอามาวิเคราะห์นะคะ
ครับ
เพื่อคาดการณ์สถานการณ์นะคะแล้วก็ไปดูว่า
อืม
simulation ข้อมูลได้ด้วยนะคะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนใช้คนเป็นคนทำแล้วก็ใช้ tool ของ gis เป็นคนทำ แต่ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่คือ
ครับ
เอ ไอ นะคะทุกคนก็อาจจะได้ยินมาอยู่แล้วเข้ามาด้วยพอเอาตัว
ครับ อา
gis มาผนวกกับ เอ ไอ มันกลายเป็น GeoAI ละ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยคือมันก็จะช่วยในการที่จะคาดการณ์สถานการณ์ในแต่ละพื้นที่ได้ทำให้คนเนี่ยที่ใช้งานเนี่ยตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
อ๋อครับผมอันนี้ฟังดูน่าสนใจมากๆเลยครับเพราะผมว่าเรื่องของ
อืม
เอ ไอ เนี่ยช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยพัฒนาเร็วเหลือเกินมีของเล่นใหม่ๆมาทุกวันจะไม่ว่าเป็นเรื่องของ
อืม อืม ใช่อืม
เอ ไอ ในฝั่งวิดีโอ
ค่ะ
เรื่องของ Generative เอ ไอครับผมซึ่งคราวนี้มันก็เมื่อเราเอาข้อมูลของเมืองเนี่ยมารวมผสานเข้าไปใน
อืม
เอ ไอ เนี่ย
อืม
มันยิ่งน่าจะทำให้เราสามารถตอบโจทย์อะไรใหม่ๆได้มากขึ้นเพราะว่าข้อมูลพวกนี้มันขยับเขยื้อนตลอดเวลามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนาะครับมีข้อมูลใหม่ๆอัปเดตจากตัวเมืองจากประชาชนจากเซ็นเซอร์ต่างๆวันนี้ขอบคุณคุณแพรมากๆเลยนะครับได้รับฟังเรื่องของความรู้เรื่องของประสบการณ์แล้วก็การมาแชร์มุมมองต่างๆมากมายในเรื่องของ
อืม ใช่ค่ะ
Smart City กับ gis จากคุณแพรเลย
ค่ะ
ก็อันนี้ครับอยากจะให้คุณแพรเนี่ยช่วยทิ้งท้ายให้กับผู้ชมของเรานิดนึงครับว่าในเรื่องของโครงการประเภทที่เป็น Smart City หรือ gis เนี่ยคุณแพรมีอะไรอยากจะฝากถึงผู้ชมของเราไหมครับ
คือแพรมองว่า Smart City เนี่ยแต่ละเมืองเนี่ยมันมีโจทย์ที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละเมืองนะคะเพราะฉะนั้นการตีโจทย์ของแต่ละ
ครับ
Smart City เนี่ยต้องทำให้ตรงจุดแล้วก็ถูกต้องนะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของคนที่อยู่ในเมืองเมืองนั้นด้วยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้ว gis เนี่ยก็เพราะเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นเทคโนโลยีนะคะที่ช่วยให้ Smart City เนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
นอกเหนือจากเรื่อง Smart City นะคะแพรยังมองว่า gis เนี่ยช่วยสร้างเพิ่มโอกาสแล้วก็สร้างความได้เปรียบให้องค์กรต่างๆที่เอา gis เนี่ยไปใช้งานได้ด้วย มันไม่ใช่แค่ Smart City เท่านั้นค่ะ
อืม
หน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานเอกชนเนี่ยก็สามารถเอา gis เนี่ยไปเพิ่มตัว competitive advantage ให้กับหน่วยงานนั้นๆได้เช่นกัน
อืมครับผมวันนี้ขอบคุณคุณแพรมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
และสำหรับผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจติดตามข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆในเรื่องของ gis หรือว่า Solution ของ esri เนี่ยสามารถติดตามได้ที่ Channel ของ esri Thailand เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าอยากจะพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญของทาง esri ขอคำปรึกษา หรือว่าขอคำแนะนำต่างๆเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางของ esri Thailand เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น Contact Point ไว้ให้ วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแพรมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติสละเวลามาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ